สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ เอา คูโบต้า L5018 SP โอ้รับจ็อบครับรับจ็อบดันดิน ชั่วโมงละ550ครับ คันนี้แกะมาได้ 2,000 ชั่วโมง เอาลูกก่อนครับนะ ประมาณ3 ปีครับ กับ tractor คูโบต้า L5018 SP 50นี่น่าจะ4สูบครับ โอ้ ค่อยๆปาดไปครับ วัยรุ่นสร้างตัวพี่น้อง เอา550 บาทจัดไป เดิมๆครับเดิมๆ โอ้1,600แล้วเนี่ย6 น็อตหน้าหลังครับ ชั่วโมงละ550 บาท โอ้เมื่อวานเล่นทั้งวัน อ๋อ หน้าดินสวยครับ บังเอิญออกมาจากบ้านก็เจอเลยพี่น้อง เขาจะ ตรงนี้เพาะยางขายครับ ล่ายางขาย โอ้ 2,000 ชั่วโมงยังเปี้ยอยู่ ถอยแล้วก็ดันดันแล้วก็ถอย ดินปลวกตรงนี้ดินปลวก กินทีละนิดครับ กินเยอะไม่ได้ <laughs> เอา ค่อยๆปาดมาครับ เป็นปลวก ค่อยๆกินครับ เอา กดเลยครับกดเลย ก็ถือว่าวัยรุ่นสร้างตัวครับทำมาหากิน รถไถก็จะส่งเป็นปีพี่น้อง โอ้ แรงดีใช้ได้ครับ รถไถส่งเป็นปีเพราะว่าส่วนใหญ่จะทำนาปี ทำมันทำสวนก็จะเป็นปีครับนะผลผลิตออกมาปีละครั้ง อันก็จะ ให้ทาง ไฟแนนซ์ก็จะให้เป็น ส่งเป็นปีแต่ว่าเดือนก็ต้องส่งค่าธรรมเนียมครับนะ เดือนละ1,000 2,000 ปีก็แสนกว่าครับนะส่งแสนกว่า แต่ว่าถ้าเป็นรถขุดก็ส่งเป็นเดือนครับหรือว่ารถกระบะรถเครื่องนะ ลงไป โอ้ ต้องระวังครับนะ มี วัชพืชด้วยสาบเสือน้องสาบเสือนี่ สาบเสือเต็มไปหมดครับก็เป็นสมุนไพร โอ้ ตรงนี้มีหลุมนิดนึงครับ โอ้ ต่ำแล้วครับ เจอต้นกระถิน ถือว่าแรงดีครับขับเคลื่อนโฟวิน โอ้ ตรงนี้จะมีโคลนนิดๆครับเอา โอ้ โคลนออกไปเลยครับ โอ้ชั่วโมง550 บาทนี่ น้ำมันน่าจะชั่วโมงละ100บ้างครับ50 พลังม้า คูโบต้าก็ถือว่า ตอนนี้น่าจะอันดับหนึ่งน้องสำหรับรถไถ เอาลงหลุมทีนี้แหละ โอ้ตรงนี้ต้องเอาออกหมดนะครับเนี่ย โอ้ท่อไอเสียจะอยู่ข้างนี่เนาะ อยู่ข้างครับ รองรับ B20 นะครับ <laughs> แรงดีครับ วัยรุ่นขับก็สบายๆ นี่ครับ เล่นเป็นไร่เลยนี่ น่าจะปลูกยางครับตรงนี้ เดี๋ยวเพาะยางครับ ตั้งลำใหม่ ก็ดันเป็นชั่วโมงน้อง คิดกันเป็นชั่วโมง สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator ครับ วันนี้พามาชม tractor คูโบต้า L5018sp อ๋อ ปาดครับ โอ้ อย่างนี้ต้องเอารถขุดมาตรงนี้ มันเป็นโพนพี่น้อง เป็นโพน กดลงไป ตรงนี้เป็นปลวกครับนะ ปลวกอย่างดีเลย โอ้ เอาไปปลูกกระเทียมน้องนี่ เราไปปลูกผลไม้รากไม้นี่ ขึ้นดีครับนี่ ปุ๋ยดี ปุ๋ยดี ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ